เฮ้ ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมกัน Gunnie Mysatic ในเกม Plant vs Zombie เอ้ย sorry นะครับ ไม่ใช่คนละเกมนะครับ Angry Bird Epic นั่นเอง เย้วู้ฮู้ มาถึงเกมโปรดของผมกันแล้วนะครับผม ผมเซียน Angry Bird อยู่แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นกันนะคะ ผมขอแจ้งให้ทราบก่อนนะครับว่า เครื่อง Oppo ของผมนั้นไม่รองรับเกมนี้นะครับ ผมก็เลยต้องใช้กล้องของผมแล้วก็ใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ <laughs> วิธีง่ายดีนะครับ ง่ายดีไม่ต้องนั่นด้วย อีกครั้งหนึ่งนะครับ เกม Angry Birds Epic ใช้เน็ตนะครับ เป็นเกมใช้เน็ตนะครับผม สาวจะอลังการแบบนี้เลย เพราะว่าผมเล่นก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม สองด่านแรกผมเล่นมาแล้วนะครับผม เราจะไปต่อกันเดนี่กันเลย นี่ไงเจอศัตรูของเราแล้ว เราใช้นิ้วนะครับ ชี้ไปที่ศัตรูของเราแล้วปล่อย นี่แน่ โอ๊ย โอ้โดนจักรจีเลย อ๋อ ถ้าเราโดนเจ้าหมูตัวถือขนนก โดนจักรจีโดนจักรจีอะครับ มันจะเสียเลือดแล้วพริกเราก็จะเสียด้วยนะครับ นี่ต้องโจมตีให้ตาย เย่ไปกันเลย โอ้โห อะไรอีกเนี่ย เจอแบบเดิมนะครับ เราก็ นี่ ไปเรื่อยๆจ้ะ นี่ ไปเรื่อยๆ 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 แฮ่ <laughs> เย่ เฮ้ย นั่นเพื่อนเรานี่ ไม่ แกอย่าหวังนี่จะปล่อยเพื่อนของแกไปได้นะ เฮ้ย เขาบอกให้เราโจมตีกรง โจมตีกรงของชัก เพื่อนของเลสนั่นเองนะครับ แล้วก็ปล่อย นี่เนี่ย โอ้ยเร็วๆหน่อยแซ่ เย้ อุ๊ย โอ้โห ขอให้เราโจมตีอีกรอบหนึ่ง โจมตีอีกรอบหนึ่ง นี่แน่ <laughs> ไม่รอดหรอกจ้า พลังสายฟ้ายา อ้ายเวลาละ เย้ unlock เพื่อนของเราได้แล้วจะช่วยเพื่อนของเราได้แล้ว เย่ กดเลย เย้ ได้ก้อนหิน2ก้อนแล้วก็เมล็ดพันธุ์ ขอเบาเสียงนิดหนึ่งนะคะ เย้ นั่นไงตัวดีเลย เพื่อนใหม่ของเรานะครับก็คือ ชาร์คเขาบอกว่า เอา a powerful whistle ด้วยพลังพ่อมดนะครับ สาด damage ใส่นะครับจะใช้ หมายความว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย จะใช้เวทมนต์ในการโจมตีพวกหมูนะครับ จะใช้เวทมนต์ในการโจมตี กดเลย เพื่อนๆเห็นไอ้ตรงที่เป็นเงาเงาดำไหม เห็นหรือเปล่า นั่นแหละคือเพื่อนที่เราต้องไปตามหานะครับ อุ้ยนิ้วบัง เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยครับผม มาแล้ว อุ๊ย เป็นเพื่อนเรา ที่ตรงนี้ เอาไปใส่ตัวนี้ รู้แล้วว่า เขาให้ใส่กรอกให้กับเจ้าชักเพื่อนของเรานะครับ ชักเพราะชักตัวบางแน่นอนไป ก็ ปม <laughs> เฮ้ยไปโจมตีชักบ้างก็ได้นะเฮ้ย เพื่อนชักปิดชักเองอ้าว เฮ้ยอ๋อโอเค โอ้ level up <laughs> ว่าทำไมมันหยุดชักกระตุก เย้ ได้หิน4ก้อนแล้วก็เมล็ดพันธุ์เหมือนเดิม ไม่ต่างจากรอบที่แล้วเลย ได้ไม่ต่างจากรอบที่แล้วเลย อ๋อถ้า ผมเกมนี้ผมเคยเล่นมาแล้ว ถ้าเรา level up นะครับ เราจะได้เหรียญทองมา3เหรียญนะครับฟรีๆเลย แล้วก็เพิ่มพลังของ แล้วก็เพิ่มพลังบวกให้กับนกเมื่อนกมารวมตัวกันด้วยนะครับผม จะเพิ่มไปเรื่อยๆเนาะ ไปที่เลเวลต่อไปเลย อุ้ย เจอเจ้าตัวนี้ด้วย แป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับ มาแล้ว ให้ ถ้าเสียงแทรกขออภัยนะครับ กดโฮค้าง นี่ ชักเป็นสายเมด เลือด64เอง ใส่สายฟ้าให้ แล้วก็โยงมาที่เจ้าตัวนี้ เออ จริงด้วย อุ้ย ต้องเสริมเกราะให้ด้วย โอเค แล้วก็สาดใส่ไปก่อน ซ้ำให้จ้า <laughs> วาย <laughs> ง่ายง่าย เกมแบบนี้ฉันเคยเล่นมาแล้ว แกอย่าหาถามนะ ฉันจะมีแต่ประสบการณ์อะไรหรือเปล่า มีล้นมาก มีล้นมากจ้า โอ้ยได้ตอไม้3ต้น แล้วก็ แก้ว อะไรไม่รู้ แล้วก็เมล็ดพันธุ์ <laughs> แก้วยาวหรือเปล่า ไม่น่าใช่มั้ง เกิดเสียงแทรกขออภัยนะครับผม นี่ไง ถึงเจ้าตัวดีและ จัดการเจ้าหมูปากดี โอ้โห power เดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับ มาแล้ว ว่าคลิปนี้ผมจะจบที่กันที่เสาธงนี้ เสาธงนี้ เสานี้ก่อนนะครับผม จะจบกันแค่ จบแค่ที่เสานี้ก่อนแล้วกันนะครับผม แห่โอ้ ถ้าอันเนี้ย อันนี้จุดพีคเลยอันนี้ ด็อก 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 ขอเรียกว่าด็อก ด็อก แล้วกันนะครับ ถ้า damage เกิน 27 จะโจมตีไม่เข้า โอ้สวยแล้ว แล้วก็เสริมเกราะให้ไปก่อน ช่วยเสริมให้ไปก่อนนะครับ วาย มาแน่ โอ้ย เฮ้ยเกาะหมดแล้ว ไม่โจมตีใส่หน้าสั่นไปเลยโอ้ย หน้าสั่นไปเลยสิ ไม่อย่าไปโจมโอ้ย ไป แกไปสู่ที่ชอบที่ชอบ ตาย โอ้ยเกือบได้ level up โอ้โหได้แค่2ดาวเสียดายอ่ะ ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ได้ของดีอยู่ ได้ของดีอยู่ ได้ของดีอยู่ครับ มาโทไอ้ ว้าย ไหนๆนะครับก่อนจะจบคลิปก็ขอต่ออีกสักเสาหนึ่งแล้วกัน <laughs> แล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับเราสามารถกดค้างนี่ตรงนี้ได้เห็นไหม เราไม่ต้องเสียเวลาเข้าไปกดในตอนที่เราเข้าเกมได้แล้วด้วยนะ คือดี อันนี้มันจะบอกค่า status ต่างๆทั้งหมดเลยนะครับ ว่า เจ้านกตัวนี้นี่เจ้าหมูตัวนี้เนี่ยมีค่า status เท่านี้เท่านี้เท่านี้นะอะไรอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับผม เฮ้ยที่ตีทำอาวุธของเราอยู่ตรงนู้น ถ้าแกอยากจะได้แล้วก็ข้ามศพพวกฉันไปซะ เหรอเจอนี่หน่อย อุ๊ย อุ๊ย เจ้าถือไม้ ไม้ตียุงเนี่ย มันจะตีและเกิดโอกาสการโดนสตันได้ด้วยนะต้องระวัง อุ๊ย โอ้ยจะตายแล้วโอ้ย นี่ตายไปเลย แล้วก็ซัดไปอีก อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหย โอ้ยถ้าเราไม่ใส่เกราะเลือดชักจะลดเร็วมากๆนะ หลังจากเหลือแค่เท่านี้ เหลือนี่แค่นี้แล้วอ่ะทุกคน เหลือถึงครึ่งหลอดแล้ว ใส่เกราะให้ก่อน อุ๊ย เกินครึ่งหนึ่งแล้ว หยุดตีสักทีสิอีบ้า รอดแล้วโว้ย เฮ้ย โหได้แค่2ดาวบอสเป็นอย่างจ้ะ บอสเป็นอะไร ไปเลย ไม่เป็นอะไรกับการอะไรดีๆเย่ได้ที่ตีทำอาวุธกลับมาแล้ว มาโถเอ้ย เลื่อนช้อนหน่อย เลื่อนไม่ไปเจ้านาย เย่ได้ที่ตีทำอาวุธกลับมาแล้ว